มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ นายกเกาะติดน้ำท่วมภาคใต้ส่งกำลังใจให้ชาวนครศรีสุราษฎร์ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยมีนายวิทยาแก้วมีรองอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนายก่อพงษ์เจยแจ้วผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และเข้าร่วมการประชุมเพื่อรายงานสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำณศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและมีสี่ผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ได้แก่สุราษฎร์ธานีชุมพรพัทลุงและนราธิวาส สำหรับภาพรวมสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ปัจจุบันหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายแล้วระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องคาดการณ์ว่าสถานการณ์น้ำจะทยอยกลับสู่สภาวะปกติในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนเป็นสิ่งแรกที่จะต้องรักษาและดูแลให้ดีพร้อมเน้นย้ำในเรื่องของการแจ้งเตือนในพื้นที่เสี่ยงภัย อย่างชัดเจนและทั่วถึงและได้ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ระดมให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันต่อสถานการณ์ด้วย จบข่าว กรมชลประทานข่าว